คำถามแรกเขาถามว่าตอนนี้ คุณมาอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหมแก้วก็วิ่งไปตามตัวอักษร ใช่ไอโดม มึงไปเล่นเหี้ยอะไรไว้ จากคราวที่แล้วนะครับที่ได้เล่าเรื่องไปในเรื่องของบ้านแปดเหลี่ยมนะครับ เรื่องนี้ที่จะเล่าเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในสถานการณ์เดิมแต่ว่าเปลี่ยน location นะครับเป็นสถานการณ์ต่อเนื่องที่ต่อยกยอดมาจากเรื่องบ้านแปดเหลี่ยมนะครับเรื่องนี้ก็ได้รับการเล่าอย่างที่บอกทุกท่านมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วว่าพี่ชายผมเนี่ยคือพี่โดมเนี่ยแกเล่าให้ฟังมานะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวย้อนกลับไป recap สั้นๆก่อนคือพี่โดมแกไปเที่ยวกับเพื่อน แล้วก็กลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยก็จะมีประมาณสัก 15-16 คนนะครับแล้วก็เที่ยวกันแล้วก็เหมือนแบบว่าไปได้บ้านพักฟรีนะครับแถวที่ พัทยานะครับแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นไป อารมณ์กลุ่มนักศึกษาไปเที่ยวนะครับก็ไปนอนพักทีเนี้ยพอไปอยู่บ้านอ่ะแล้วไปนอน แล้วไปส่งเสียงดังตอน กลางคืนอะไรเงี้ยก็เหมือนว่าก็เจอเหตุการณ์จากคราวที่แล้วนะครับทีเนี้ย เขาก็เลยคุยปรึกษากันในกลุ่มเพื่อนว่าเฮ้ยเรา จะย้าย ไปพักที่อื่นไหมเพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยพี่โดมเจอมาอย่างนี้นะแล้วก็มีพี่คนที่ชื่อลิฟก็เจอมาเหตุการณ์ก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเหมือนกันเราจะย้ายดีไหมแต่ก็ด้วยทางกลุ่มเพื่อนก็เหมือนบอกว่า เราบอกพี่เจ้าของห้องเนี่ยไปแล้วว่าเราจะนอน3 วันนะ3 คืน3 คืนนะครับแต่ว่าถ้ามันเจอจริงๆอ่ะเอาอย่างนี้ได้ไหมเดี๋ยวนอนต่ออีกสักคืน แล้วอีกวันน่ะค่อยไปหาที่พักใหม่นะครับเพราะว่าเป็นตัวพวกเขาเองอ่ะก็เป็นกลุ่มนักศึกษาแล้วก็ไม่ได้มีบัดเจ็ตพอที่จะไปหาที่พักใน2 คืนได้เงี้ยครับ ทีเนี้ยก็พอตกลงกันอย่างนี้พี่โดมก็โอเคถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ งั้นคืนเนี้ยที่เราจะนอนต่อเป็นคืนสุดท้ายอ่ะ แกก็บอกว่าขอเมาแล้วก็ให้สลบไปเลยเพื่อที่ได้ไม่เจอเหตุการณ์แบบเมื่อคืนอีก แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆเขาจากที่เล่นดนตรีร้องเพลงกันเสียงดังนู่นนี่นั่น ก็วันนี้ก็จะพยายามสงบลงนะครับก็เหมือนแบบให้เกียรติเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จบไป หลังบ้านแปดคืนนั้นบ้านแปดเหลี่ยมก็ไม่เจออะไรนะครับวันต่อมา ก็เลยมองว่าอ่ะเราพักครบ2วันเดี๋ยวลองหาที่พักใหม่ ทีนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มนะครับซึ่งอยู่ม. A-BAC นะครับซึ่งเขาจะมีกลุ่ม2กลุ่มนะครับเป็นม. A-BAC กับม.กรุงเทพนะครับไปกลุ่มเพื่อนม. A-BAC บอกว่าโอเค กูมีที่พัก แต่ว่าต้องไปอีกชายหาดหนึ่งนะซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากอันนี้ผมขอไม่เอ่ยชื่อว่าชายหาดอะไร นะครับ ก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเดี๋ยวจะเราอาจจะย้ายไปพักที่นั่นกันนะครับย้ายไปพักที่นั่นกันอีกคืนนึงเป็นคืนสุดท้ายก่อนกลับกรุงเทพนะครับ ขับรถไปกันแล้วก็ ลักษณะบ้านที่พักเนี่ยเป็นบ้าน2ชั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่พักใหม่เป็นบ้าน2ชั้นต่างคนก็ต่างจัดแจงสภาพบ้านดีสวยงามครับแล้วพอมาถึงตอนดึกๆก็เหมือนเดิมครับ กลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยก็ เล่นกีตาร์ร้องเพลงดื่มเหล้าเฮฮาปาร์ตี้กินซีฟู้ดอะไรกันตามประสาแบบเด็กวัยรุ่นเนี่ยครับ แล้วสักพักหนึ่งกลุ่มที่เป็นนักเรียนมนักศึกษาม.A-BAC เนี่ยก็หันมาถามกลุ่มม.กรุงเทพว่า ได้ข่าวว่าพวกมึงเนี่ย ตอนอยู่ที่หอม.กรุงเทพเนี่ยมึงชอบเล่นผีถ้วยแก้วใช่ไหม นะครับ พอเขาถามไปอย่างนั้น แล้วก็ กลุ่มม.กรุงเทพก็บอกว่าใช่ทำไม เขาก็ฝั่งทาง ABAC ก็เลยบอกว่าเนี่ยอยากให้แบบ ทำกระดานมาเล่นด้วยกันหน่อยเพราะว่าแบบอยากลองดูว่ามันเล่นยังไงอยากจะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่กลุ่มม.กรุงเทพอ่ะเขาแบบเขาไม่อยากเล่นพี่โดมเองก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่เล่นเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยก็เพิ่งเจอเหตุการณ์ที่แบบแม่งไม่โอเคมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบกลุ่มม.กรุงเทพอ่ะ ไม่เล่นไม่เอาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลุ่มม. ABAC อ่ะก็เหมือนรบเร้าว่าเฮ้ยไม่งั้นมึงก็ทำกระดานให้กูเล่นเถอะ กูอยากเล่นจริงๆพวกมึงอ่ะไม่ต้องเล่นก็ได้เดี๋ยวพวกกูแบบเล่นกันเองอะไรเงี้ยครับสุดท้ายก็ ต้องทำกระดานให้กลุ่มม. ABAC เล่นนะครับเขาก็วาดกระดานขึ้นมาในกระดาษที่หาได้ตรงบ้านรอบๆบ้านแถวนั้นนะครับหากระดาษอะไรได้ก็มาเขียนเป็นกระดานนะครับเพื่อที่จะเล่นผีถ้วยแก้ว จากนั้นกลุ่มม. ABAC เขาก็นั่งเล่นกัน ในช่วงเริ่มพิธีเนี่ย กลุ่มม.กรุงเทพเนี่ย เหมือนเขามีคนที่แบบกล่าวคาถาหรือกล่าวอัญเชิญเป็นเขาก็มาช่วยเหมือนแบบดำเนินเรื่องเหมือนเป็นตัวแบบตัวดำเนินรายการเพื่อที่จะให้ตัววิญญาณเนี่ยลงมาในแก้วได้นะครับเขาก็ไปสวดอะไรสักอย่างแล้วก็กลุ่ม ABAC ก็จะเอานิ้วจิ้มกันไป พอจิ้มสวดลงสักพัก แก้วเริ่มเดิน ทุกคนก็เริ่มมาแบบจากแบบดีดกีตาร์ร้องเพลงกินอะไรกันอยู่ก็เริ่มมาสนใจที่วงตรงที่เล่นผีถ้วยแก้ว แก้วก็เริ่มเดินไป แล้วเขาก็แบบเริ่มมองหน้ากันเลิกลักเลิกลักนะครับว่าแล้วก็ถามกันว่าเฮ้ยมึงขยับไหมมีใครแบบดันหรือเปล่ามีใครแบบเอานิ้วดุลเพื่อที่จะให้แก้วเนี่ยมันหมุนไปหรือเปล่านะครับทุกคนก็ปฏิเสธเสียงแข็งว่าเฮ้ยเปล่ากูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำ พี่โดมนะครับแกก็เลยบอกว่าเอางี้งั้นพวกมึงอ่ะ หลังจากที่วางนิ้วอย่างนี้ให้ยกนิ้วขึ้นและเอานิ้วจ่อไว้ที่ตรงแก้วตรงถ้วยนะครับเพื่อที่จะให้ไม่มีน้ำหนักลงไปกดตรงแก้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอามือไปจิ้มตรงนี้เราจะไม่มีแรงในการแบบดันให้มันไปข้างหน้าหรือถอยหลังใช่ไหมครับทุกคนนะครับที่เป็นมอ A-BAC ที่เล่นอยู่ก็เอานิ้วจิ้ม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 ยกนิ้วขึ้นมาจิ้มอย่างนี้แทนนะครับแล้วก็เริ่มคำถามนะครับ คำถามแรกเขาถามว่าตอนนี้ คุณมาอยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม นะครับแก้วก็วิ่งไปตามตัวอักษร ใช่ นะครับ คำถามต่อไปก็คือ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นะครับ ก็ตอบว่า เป็นผู้หญิง นะครับ คำถามต่อไปนะครับ เขาถามว่าอายุเท่าไหร่ นะครับคำตอบที่ได้มาก็คืออายุ12ทีนี้พอเล่นไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆถามไปเรื่อยๆ มันเกิดเวลานาน พอมันเล่นกันเป็นแบบเกือบจะชั่วโมงแล้วเนี่ยกลุ่มเด็กที่เป็นม.กรุงเทพอ่ะเขาก็เริ่มแบบไม่ concentrate เริ่มแบบมึงก็ถามกันไปมึงก็เล่นกันไปเขาก็ไปเล่นกีตาร์ไปร้องเพลงไปนั่งกินอะไรกันต่อ กลุ่มนั้นก็ยังเล่นกันอยู่ครับเล่นกันเป็นเวลานานมากครับเป็นเวลาประมาณสักเกือบ 2-3 ชั่วโมงจนพี่โดมรู้สึกว่า เฮ้ยมึงเล่นนานไปแล้ว มึงเล่นนานไปแล้วแล้วก็เริ่มแบบ กลับไปนั่งตรงนั้นที่ที่เขากำลังเล่นผีถ้วยแก้วกันอยู่ นะครับ พี่โดมไปนั่งตรงทางที่เขียนว่าทางออกแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนที่ม.กรุงเทพที่วาดกระดานกลุ่มคนที่คอยสวดที่ให้เข้ามาก็ไปนั่งล้อมๆแต่พี่โดมมานั่งอยู่ตรงทางที่เขียนว่าทางออก เขาก็เหมือนแบบไปพูดว่า เฮ้ยพวกมึงอ่ะเลิกกันได้แล้ว มึงอ่ะเล่นนานไปแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมึงจะมาเล่นอะไรกันขนาดนี้นี่ก็ 2-3 ชั่วโมงมึงปล่อยให้เขาแบบ ไปนี่เถอะมึงจะมาขังเขาไว้ในนี้ทำไมอะไรเงี้ยครับ พอพี่โดมพูดอย่างนั้นเสร็จนะครับ ทุกคนที่เอานิ้วจิ้มแก้วอยู่ครับก็ปล่อยมือออกจากแก้วทันที ก็คือไม่ได้มีพิธีการหรือการเชิญออกที่เป็นกิจจลักษณะ จากนั้นทุกคนก็เริ่มเหมือนเริ่มแบบว่าโอเคแบบเลิกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีการแบบทำอะไรกันต่อ ไม่ได้มีไหว้ไม่ได้มีการขอขมา วิญญาณที่เขาเข้ามาอยู่ในแก้วเลย นะครับ จากนั้นทุกคนก็เหมือนแยกย้ายกันไปนอนจนเหลือ กลุ่มที่ นั่งกินเหล้า กินเบียร์อะไรต่อกันแค่ประมาณ 3-4 คน นะครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า บรรยากาศมันกูว่ามันไม่ค่อยน่านั่งกินเท่าไหร่ว่ะมันแบบบรรยากาศมันวังเวงอะทุกคนแม่งขึ้นไปชั้น2กันหมดอะไรเงี้ย เขาก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บของอะเราไปนั่งกินบนห้องไหมเพราะว่านั่งข้างล่างอะมันไม่มีคนแล้วมันก็ค่อนข้างน่ากลัวเนื่องจากเป็นบ้านพักที่ติดชายทะเลอะไรเงี้ยครับ เขาก็เก็บของขึ้นไป ยกอาหารยกเหล้ายกแก้วอะไรขึ้นไปชั้น2พอยกขึ้นไปชั้น2สรุปว่า ไม่กินกันต่ออยู่ๆก็แบบว่าเฮ้ยกูว่า ไม่น่ากินแล้วว่ะนอนเลยละกันนะครับ ก็พูดขึ้นมาอย่างนี้พี่โดมบอกอ้าว งั้นมึงนอนกันเลยชั้นล่างยังไม่ได้ปิดประตูเลยนี่ ก็ชวนเพื่อนลงไปปิดประตูในขณะที่พี่โดมเดินลงไปจากชั้น2ลงไปชั้น1นะครับที่ปิดประตูพี่โดมรู้สึกว่า นอกจากเพื่อนเขาแล้วที่เดินมาด้วยกัน มันเหมือนมีคน ที่ตามมาด้วย พี่โดมแกเป็นคนเหมือนแบบมีเซนส์อะไรบางอย่างอยู่แล้วครับ แกบอกว่าตั้งแต่ตอนเดินลงมาไปถึงหน้าประตูขนแกลุก ขึ้นมาแบบแปลกๆขนลุกแบบเหมือนมีคนแบบเดินตามติดมาตลอดเวลา นะครับแกก็ปิดประตูแต่แกก็พยายามแบบเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกช่างมันนะครับแกก็ปิดประตูเสร็จแกก็เข้าไปนอน จากนั้น นะครับ พอปิดประตูแล้วก็ไปนอนน่ะมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างเหตุการณ์ปกติทุกคนแยกย้ายไปนอนตื่นเช้ามาแฮปปี้สดใส พอเช้ามาเนี่ย <coughs> เขาก็จะเหมือนแบบแยกย้ายกันกลับบ้าน พอพี่โดมกลับบ้านเนี่ย ที่บ้านพี่โดมนะครับ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาที่อยู่ พี่โดมก็กลับมาบ้านหอบกระโปรงกระเป๋าเพื่อนมาส่งก็ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าบ้านมา คุณตาเขาก็เห็นพี่โดมพี่โดมก็หวัดดีครับตาตาก็มองแต่ก็คุณตาก็ไม่ได้พูดอะไรคุณตาก็แค่มอง แกก็ขึ้นไปห้องนอน1วันที่กลับมาจากบ้านเหตุการณ์ปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ พอย่างเข้าวันที่2จากที่กลับมาเที่ยว พี่โดมเริ่มมีอาการ คลื่นไส้อาเจียนนะครับทั้งที่บางทีไม่ได้กินอะไรเหมือนเราเป็นแบบ อาหารเป็นพิษนะครับ มันจะรู้สึกคลื่นไส้เหม็นอะไรบางอย่างแล้วก็อ้วกออกมาด้วยที่ไม่ได้กินอะไรก็อ้วกออกมาเป็นน้ำย่อยนะครับพออ้วกเสร็จเนี่ยก็จะมีอาการสะอึกสะอึกแบบไม่หยุดสะอึกแบบไม่มีสาเหตุ จนเขารู้สึกว่าร่างกายเขาเนี่ยไม่ปกติเลย บอกให้ที่บ้านเนี่ยพาตัวเองไปรักษาที่โรงพยาบาล พอไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยครับก็คืนที่1เนี่ยแกก็ไปนอนคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครเฝ้า แกบอกว่า ประมาณ2ทุ่มเนี่ยแกจะรู้สึกเหมือน มีลมที่ท้องมีลมที่ช่องท้องเหมือนแบบมันมีลมมีแก๊สอะไรสักอย่างที่ช่องท้อง แล้วอาการสะอึกอาการ อยากจะอ้วกอะไรเนี่ยก็มีมาตลอด เป็นอยู่อย่างเงี้ย อาทิตย์หนึ่ง จนแบบรู้สึกว่านอนไม่ได้เพราะว่าอาการที่มีลมในช่องท้องแล้วก็แบบ คลื่นไส้ผสมด้วยเนี่ยมันทำให้แกนอนไม่หลับนะครับแกก็เลยต้องขอยานอนหลับจากหมอเนี่ยเพื่อที่จะกินให้ตัวเองหลับ 1อาทิตย์ก็แล้ว2อาทิตย์ก็แล้วอาการไม่ดีขึ้นพี่โดมเลยทักไปหาคุณน้าของเขานะครับซึ่งเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นอยู่พอดี ก็เลยบอกน้าไปว่าน้ากลับบ้านเถอะ เนี่ยโดมมาอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้อะไรเลยมันไม่หายด้วยแล้วหมอก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไรอาการมันก็ไม่ดีขึ้นแล้วแบบมากินยานอนหลับนอนโรงพยาบาลทุกคืนน่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยกลับบ้านเถอะ น้าที่เป็นพยาบาลก็บอกพี่โดมนะครับว่า โอเคกลับก็ได้ แต่โดมอะมาบ้านน้าแล้วกันเดี๋ยวน้าจะคอยดูเผื่อแบบมันมีเหตุการณ์อะไรเขาเป็นพยาบาลเขาอาจจะช่วยเหลือได้พี่โดมก็บอกโอเคไปนอนบ้านคุณน้าซึ่งบ้านคุณน้าเนี่ยพี่โดมบอกว่า เป็นบ้านที่สร้างใหม่พี่โดมยังไม่เคยไปเลยนะครับว่าบ้านหลังเนี้ยเพิ่งสร้างมาพี่โดมไปเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งบ้านคุณน้าที่เป็นพยาบาลเนี่ยเขาก็จะอยู่มีคุณน้าที่เป็นพยาบาลแล้วก็คุณน้าอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็คุณยาย แล้วก็จะมีคนรับใช้นะครับอีกท่านหนึ่งที่อีกคนหนึ่งที่อยู่นะครับอยู่กันทั้งหมด4คนนะครับในบ้านพี่โดมก็เข้าไปก็อ๋อสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับคุณน้าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนอนเขาก็ให้ไปนอนในห้อง ไปนอนชั้น2ในห้องที่เป็นลูกสาวของคุณน้านะครับซึ่ง น้องคนนั้นน่ะเป็นน้องพี่โดมแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่พี่โดมก็เลยไปนอนในอาศัยนอนในห้องนั้นแทน นะครับ พอไปนอนฝั่งตรงข้ามห้องพี่โดมเป็นห้องคุณยายซึ่งคุณยายเนี่ยก็จะนอนพักอยู่กับคุณน้าอีกท่านหนึ่งซึ่งน้าคนที่2เนี่ยไม่ได้เป็นพยาบาลก็จะนอนกับคุณยายนะครับนอนเป็นเพื่อนคนแก่นั่นเอง พอนอนแล้วเนี่ย พี่โดมบอกว่าคืนแรกนะครับ อาการมันก็ยังมาเหมือนเดิม2 ทุ่มก็ยังรู้สึกมีลมในท้องรู้สึกแน่นรู้สึกแบบไม่สบายตัว นะครับ จน4 ทุ่มนะครับ พี่โดมบอกว่าความรู้สึกของแกเหมือนแบบอยู่ๆก็หายใจไม่ออก ปวดหัวเหมือนมีคนมาแบบบีบบีบอยู่ตรงศีรษะ จนแบบแกนอนไม่ได้แกรู้สึกแบบทรมานมากๆนะครับ จนแกต้องลุกออกจากห้องไปนะครับเพื่อที่จะไปห้องคุณยายเขาก็ไปเคาะ เคาะห้องคุณยายป๊อกป๊อกป๊อก เรียกยายยาย โดมขอเข้าไปนอนด้วยสินะครับยายยายโดมขอเข้าไปนอนด้วย น้าก็เปิดประตูมา โดมทำอะไรทำไมยังไม่ไปนอนเขาก็บอกว่าเนี่ยโดมขอเข้าไปนอนด้วยได้ไหมโดมแบบรู้สึกไม่สบายตัวเลย มันปวดหัวนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบนอนไม่หลับเลยอะแล้วก็รู้สึกกลัวด้วยน้าก็บอกเออมาเข้ามาเข้ามาเข้ามานอนพี่โดมบอกว่าพอเข้าข้ามประตู เข้าไปในห้องคุณยายนะครับ อาการทุกอย่างครับดีขึ้นแบบทันตาเลยนะครับแกก็บอก เฮ้ย เหมือนจะหายแล้วอะนะแต่ว่าโดมไม่ขอกลับไปนอนห้องเดิมนะขอนอนด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็น้าก็บอกเออนอนๆไปเออมันดึกแล้วเนี่ยยายจะพักผ่อนพี่โดมก็นอน จากนั้น เช้าขึ้นมาใช้ชีวิตปกติ อาการคลื่นไส้อาเจียนอะไรเนี่ยมันก็ยังจะเหมือนมีอยู่ยังหนักๆตัวอยู่ยังครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่แต่มันเบาบางลงนะครับ ตกเย็นวันนั้น พี่โดมก็ไปนั่งเก้าอี้โยกของคุณยายนะครับนั่งเก้าอี้โยกของคุณยายคุณยายก็ทำกับข้าวมาให้กินนะครับเป็นข้าวต้มแล้วก็ปลาทอด นะครับแกก็กินไป กินแล้วก็นั่งบนเก้าอี้โยก กินเสร็จปุ๊บก็กลับไปนั่งเหมือนเดิมนะครับอยู่ๆ อาการที่มันเคยเกิดขึ้นกับแกก็กำเริบขึ้นมา กำเริบขึ้นมาแล้วก็มีอาการหายใจไม่ออกนะครับเหมือนคนมาบีบคอนะครับตัวเริ่มเกร็ง พอมันบีบคอมันหายใจไม่มีออกซิเจนเนี่ยร่างกายมันจะเริ่มชักเกร็งใช่ไหมครับตัวเริ่มเกร็ง พี่โดมก็คิดว่า แม่งเหมือนจะตายตัวเอง กูต้องตายวันนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยพี่โดมก็เลยคิดในใจว่า ถ้าไปทำอะไรกับใครไว้นะครับทำให้ใครไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย ผมขอโทษแล้วกันผมขอโทษผมขอโทษจริงๆไม่ใช่ขอโทษแล้วกันผมขอโทษนะครับจากนั้นนะครับเมื่อแกคิดว่า ขอโทษแล้วเนี่ยอาการมันก็ดีขึ้นมาทันตาเลยนะครับ แล้วพี่โดมนะครับจากที่ ตัวเกร็งเหมือนมีคนบีบคอนะครับ พอขอโทษแล้วหายเนี่ยแกรู้สึกเหมือนอยากจะอาเจียนครับแกก็วิ่งเลยครับวิ่งไปที่ห้องน้ำนะครับแล้วก็อ้วก แกบอกว่าสิ่งที่อ้วกออกมานะครับมันกลายเป็นน้ำสีส้มๆนะครับ น้ำสีส้มๆเหมือนน้ำแฟนต้าเลย ทั้งๆที่เมื่อกี้กินข้าวต้มกับปลาทอดซึ่งปลาทอดเนี่ยโอเคมันจะมีสีดำๆน้ำตาลอะไรอยู่สักอย่างแบบเนื้อปลาทอดเนี่ย แต่ไม่มีอะไรพวกนั้นออกมาเลยครับ มันกลายเป็นน้ำสีส้มๆอะไรสักอย่างเหมือนแฟนต้าเหมือนมิรินดา ซึ่งแกก็หาคำตอบไม่ได้อยู่ดีว่ามันคืออะไร พอแกอ้วกเสร็จแกบอกว่า เออว่ะ มันหายไปแล้วอะ สิ่งที่มันอยู่กับแกมาตลอดอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย มันหายไปแล้ว แกรู้สึกแบบเป็นอิสระมากๆ แกบอกว่า2อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกแบบ เบาตัวเองรู้สึกเป็นตัวเองขนาดนี้มาก่อนแกก็ดีใจ แล้วก็กลับไปนั่งมาโยกเหมือนเดิม สักพักหนึ่งโทรศัพท์ดังนะครับแกก็ วิ่งไปรับโทรศัพท์ แล้วก็ฮัลโหลสวัสดีครับ ปลายสายที่โทรมาก็คือคุณตานะครับซึ่งคุณตาอยู่บ้าน คุณพ่อคุณแม่พี่โดมก็โทรมาคุณตาก็บอกว่า ไอ้โดม มึงไปเล่นเหี้ยอะไรไว้ พี่โดมก็ตกใจว่า เฮ้ยตารู้ได้ไงว่าแบบ ว่าเราแบบเป็นอะไรอย่างนี้หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ นะครับ พี่โดมก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับตานู่นนี่นั่นตาก็บอกว่า โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ากลับมาบ้านเราอะ เดี๋ยวตาจัดการให้ ก็คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคุณตาของพี่โดมเนี่ยแกเป็นเหมือน ครอบครัวพี่โดมเนี่ยแกเป็นมุสลิมแล้วคุณตาแกก็เหมือนเป็นแบบ ผู้ที่มีวิชาเหมือนหมอธรรมของไทยอย่างเงี้ยครับที่มีวิชาคอยปัดเป่าปัดไล่สิ่งชั่วร้ายอะไรเงี้ยซึ่งแกก็จะมีความสามารถในตรงนั้นนะครับ คุณตาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวกลับบ้านอ่ะเดี๋ยวมึงมาหากูเดี๋ยวกูจัดการให้ พี่โดมก็บอกโอเค ก็โอเคก็เหมือนแบบว่าก็เริ่มสบายใจที่ตาก็ยังจะแบบคอยช่วยอะไรเงี้ยครับ ทีนี้แกก็ยังใช้ชีวิตอยู่บ้านคุณน้าต่ออีกวันสองวันแกรู้สึกเริ่มเบาตัวและเหมือนแบบไม่มีอะไรมา เกาะแกะตัวแล้ว แกก็ขึ้นไปห้องคุณยายอีกรอบนะครับแล้วก็เหมือนแบบว่าอยากจะขึ้นไปอ่านหนังสือพิมพ์เพราะห้องคุณยายเนี่ยมีทีวีมีเตียงนอนแบบชั้นดีนะครับแกก็จะอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็นอนบนเตียง แล้วก็เปิดเพลงไปที่ โทรทัศน์เปิดโทรทัศน์เปิด MV ดูอะไรเงี้ยครับแล้วก็นอนอ่านหนังสือพิมพ์ทีนี้พี่โดมแกเป็นคนตัวใหญ่ แกนอนบนเตียงคนแก่เนี่ยขาแกก็จะเลยออกมาซึ่งลักษณะเตียงคุณยายเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าไม้ซีกอะครับไม้ซีกอย่างเงี้ยทั้งหัวและท้าย แกก็นอนแล้วแกก็ฟังเพลงไปอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็กระดิกเท้าครับตามภาษาวัยรุ่นกระดิกเท้าตามจังหวะเพลง เตียงมันก็จะสั่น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 ใช่ไหมครับแล้วพอแก อ่านหนังสือพิมพ์แล้วกระดิกเท้าเพลงจบแกก็หยุดเพราะว่ามันไม่มีจังหวะให้กระดิกต่อแต่ปัญหาคือ เตียงมันไม่หยุดสั่น เตียงมันขยับอยู่ เหมือนมีคนแบบ เขย่าเตียงถีบเตียงแทนแก อยู่อย่างนั้นไม่หยุด แกก็ยังงงว่า ไอ้เหี้ยกูหยุดแล้วนะ มึงอะไรเนี่ย ก็ยังแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นครับจนแกรู้สึกว่า ไม่ปกติแล้ว แกก็เริ่มหันซ้ายหันขวาจะเอายังไงดีลงไปก็ไม่กล้า หันไปที่ตู้ตู้มีเสียงแบบเหมือนเคาะตู้ในห้องคุณยายเสียงเคาะปัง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 รอบเตียงเริ่มมีเสียงเหมือนกระทืบเท้าตุบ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  จนแกแบบสติแตกครับแล้วก็ไม่เอาแล้วโว้ยกระโดดวิ่งออกนอกห้องคุณยายไปเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแกครับเหมือน คุณตาอาจจะช่วยอะไรไว้บางอย่าง ที่ทำให้ อะไรสักอย่างที่ตามพี่โดมมาเนี่ยเข้ามาทำอะไรตัวพี่โดมไม่ได้ แต่เขาพยายาม จะเข้ามา โดยการทุบโดยการเอาเท้าถีบเตียงโดยการกระทืบเท้ารอบๆเตียง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นครับแต่พี่โดมไม่ได้รับอันตรายอะไร ทีนี้ย้อนกลับไป ที่บ้านคุณน้าเนี่ยซึ่ง มีคนรับใช้อยู่นะครับซึ่งพี่คนนั้นน่ะได้มาเล่านะครับให้พี่โดมฟังว่าในคืนวันที่พี่โดมมาคืนแรกนะครับ แกฝันตอน4ประมาณช่วง4ทุ่มฝันว่าพี่โดมมาหาแกนะมาหาพี่คนใช้บอกว่าพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย จากนั้นก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ออกมาจากหลังพี่โดม นี่คือภาพในความฝันนะครับ แล้วก็บอกว่ากูจะเอามันไปอยู่ด้วย มันทำให้กูโกรธ กูจะเอามันไปอยู่ด้วย แล้วพี่คนใช้คนนั้นในฝันก็คือพยายามบอกว่าเอาไปไม่ได้ คุณทำอย่างนี้ไม่ได้มันเป็นบาปแล้วก็พยายามจะเอาตัวเนี่ย พี่โดมออกห่างจากเด็กผู้หญิงคนนั้น แล้วแกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมามันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่พี่โดมรู้สึกปวดหัวมากๆจนต้องไปนอนห้องคุณยาย จากนั้นพี่โดมแกก็กลับบ้านนะครับกลับบ้านไปหาคุณตา นะครับ พอลงจากรถแล้วเนี่ยน้ามาส่งลงจากรถกำลังจะเข้าบ้านตาบอก มึงหยุด โดมมึงหยุดอยู่นั้นมึงรอกูแป๊บเดี๋ยวกูมา ตาก็ไปหยิบเหมือนธูปหรืออะไรสักอย่างครับแล้วก็ เอามาจุดแล้วก็เอาอะไรเขียนบนหน้าพี่โดมสักอย่างจากนั้นแล้วก็เอามือเนี่ยจิ้มไปที่ท้องพี่โดมบอกว่าตอนที่คุณตาจิ้มลงไปเนี่ย พี่โดมบอกรู้สึกเหมือนโดนเอามีดมาแทงนะครับ แกเจ็บ แบบเจ็บปวดมากๆแกบอกไม่เคยรู้สึกเหมือนอะไรอย่างนี้ตอนที่ผมฟังแกเล่าผมก็เอามือนิ้วจิ้มท้องตัวเอง จิ้มไปลึกๆมันก็ไม่เจ็บอะครับด้วยความเป็นแบบ เนื้ออะครับมันจิ้มเข้าไปยังไงมันก็ไม่เจ็บแต่แกบอกว่าแกแบบโคตรเจ็บเลย พอแก คุณตาจิ้มเสร็จปุ๊บแล้วก็ ยื่นธูปให้พี่โดม แล้วคุณตาก็บอกว่ามึงเอาไปปักตรงต้นกล้วยหน้าบ้าน ให้มันอยู่กับเพื่อนมัน พี่โดมก็บอกโอ้กูต้องไปเจอเพื่อนเขาอีกแล้วเนี่ยพี่โดมแกก็เดินเอาไปปักนะครับจากนั้นเหตุการณ์ก็คลี่คลาย ทีนี้มาเฉลยตอนหลังว่า คุณตา รู้ได้ยังไงว่าพี่โดมเนี่ยมีอะไรเกิดอะไรขึ้นนอกจากอาการป่วยอย่างเดียวแล้วเนี่ยคือถ้าคนปกติมันไม่รู้หรอกครับว่าป่วยอย่างเดียวแล้วมันจะมาเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับได้ยังไง แต่ด้วยความเป็นคุณตาพี่โดมครับแกมีเซนส์หรือพลังอะไรบางอย่างด้วยการที่เป็นหมอธรรมทางมุสลิมแกบอกว่าวันที่พี่โดมกลับมาจากต่างจังหวัดเนี่ย แกเห็นเด็กผู้หญิงคนนึงอะเดินตามพี่โดมมานะครับแต่แกไม่ได้สนใจเนื่องจากว่า นึกว่าเป็นแบบ กลุ่มเพื่อนหรือน้องๆอะไรที่ไปด้วยกัน แกก็เลยปล่อยผ่านไป นะครับแต่มารู้ทีหลังว่า ด้วยเซนส์ของแกว่า ไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยจะมาทำไม่ดีกับหลานเขา เขาเลยโทรไปหาพี่โดมว่า มึงไปเล่นอะไรมานะครับผม แล้วจากนั้นพี่โดมก็ใช้ชีวิตปกติสุขโดยการเอาธูปไป ไล่เขาไปปักไว้แถวทิ้งไว้หน้าบ้านแล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรกับพี่โดมอีกจากทริปนั้นครับ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับผม